แต่ความจริงการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นหยุดไม่ได้ งานทางกายนี่หยุดง่าย งานทางวาจาก็หยุดง่าย หยุดได้ว่างั้นเถอะ อย่าง มีอะไรคุยกันคุยกันจบแล้วก็คือหยุด งานทางกายนี่ก็พอทำงานเสร็จ ก็พักได้ แต่งานภายในเนี่ยคืองานจิตงานใจนี่นะ เป็นงานชั้นสูง งานทางกายนี่เป็นงานอย่างหยาบ งานทางวาจาเป็นงานขั้นกลาง ส่วนงานทางจิตทางใจนั้นเป็นงานชั้นสูง เพราะฉะนั้นจึงหยุดไม่ได้ ทำไมจึงหยุดไม่ได้ อันนี้ทำความเข้าใจ ที่ว่าหยุดไม่ได้ก็อุปมาเหมือนกันกับเราขี่เรือทวนกระแสน้ำ เราพายเรือทวนกระแสน้ำหรือใช้เครื่อง ทวนกระแสน้ำ ถ้าสมมติว่าดับเครื่อง หรือหยุดพาย มันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนที่สุดก็คือเรือไหลกลับ <coughs> แน่นอนที่สุดก็คือเรือไหลกลับ แล้วโอกาสจะถึงจุดหมายปลายทาง มีบ้างไหม ถ้าพายพายแล้วก็หยุดหยุดพายพายแล้วก็หยุดหยุด หรือถ่อ หรือใช้เครื่อง <coughs> พอไปได้นิดหน่อย แล้วก็ดับเครื่องเสีย ในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน เนื่องจากว่าสภาพจิตของคนเราทั้งโลก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ มีข้ออุปมาเปรียบเทียบ เสมือนกันกับน้ำ ธรรมดาน้ำ ย่อมไหลลงไปสู่ที่ต่ำ อันนี้คือธรรมดาของน้ำ <coughs> ต่ำที่ใดแล้วไหลไป ต่ำที่ใดแล้วไหลไปเลย ถ้าหากว่าต่ำมากก็ยิ่งไหลเร็ว ถ้าจะให้น้ำมันขึ้นสูง จะต้องอาศัย แรงดูด อาศัยแรงดัน อย่างน้ำประปาอย่างนี้ จะให้มันขึ้นสูงได้ จะต้อง ใช้เครื่องดูดและก็เครื่องดัน ดูดแล้วก็ดันขึ้น จะขึ้นเขาก็ดีเหมือนกัน จะต้องใช้พลัง น้ำจึงจะสูงขึ้น แม้ขึ้นสูง สูงมากเพียงใด ยิ่งใช้แรง ดูดแรงดันมากขึ้น น้ำจึงสามารถ ขึ้นสูงได้ แต่ถ้าจะให้น้ำมันไหลลง อย่างน้ำประปาอย่างนี้เวลาเอาขึ้นนี่ใช้ เครื่อง แต่เวลาเอาลงเนี่ยพอเปิดวาล์วเท่านั้นก็ไหลจูดทันที สูงเท่าไหร่ยิ่งไหลแรง อันนี้คือข้ออุปมาเปรียบเทียบ อันนี้เรียกว่า น้ำบางอันเถอะ เพราะฉะนั้น คนเราทั้งโลก มีจิตเหมือนกัน ทั้งโลกเลยว่างั้นเถอะ แต่ละประเทศ ก็พยายามให้การศึกษา ให้การอบรม ศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แต่ละที่แต่ละแห่ง ทั้งในประเทศไทยเราและต่างประเทศ พยายาม ให้ลูกหลาน ได้ศึกษาเล่าเรียน ตลอดทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องไปอบรมอยู่บ่อยๆ เพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา และเข้าใจในกฎกติกา เรียกว่ากฎหมายบ้านเมือง ตลอดทั้งหลัก ธรรมของศาสนานั้นๆ <coughs> เพื่ออะไร เพื่อจะได้ ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีประเทศใดหรอก สอนให้คนชั่ว ไม่มีโรงเรียนใดสอน แต่สอนให้คนทำชั่วนะ วิธีการทำชั่วนะ วิธีการทำให้ เกิดความเสียหาย เกิดความเลวทราม เกิดความ เดือดร้อนวุ่นวายเนี่ยไม่มีโรงเรียนใดเขามีเอาหลักสูตรมาสอน แต่ถ้าเราจะพิจารณาถึงโลก ทั้งโลกว่างั้นเถอะ แต่ละประเทศมีกฎหมาย เพื่ออะไร เพื่อบังคับให้คนอยู่ในกรอบ ถึงขนาดนั้นนะ ถึงขนาดนั้น แต่ละประเทศก็ยังลำบาก เพราะคนทำผิด นี่เพราะคนทำผิด ไม่ว่าในภายใน พระศาสนาของเรา หรือศาสนาอื่นๆก็มีเหมือนกัน อันนี้แสดงถึงซึ่ง จิตใจของคนเรา ถูกอำนาจฝ่ายต่ำ เกิดขึ้นครอบงำจิต ในเมื่ออำนาจฝ่ายต่ำคือกิเลสเกิดขึ้นครอบงำจิต ก็เลยทำให้จิตนั้นหนัก หนักแล้วมันก็ต่ำลง เพราะฉะนั้น ไอ้ความชั่วความไม่ดีไม่งาม ความเกียจคร้าน ความไม่เอาใจใส่ในหน้าที่การงานไม่มีใครสอน แต่เราก็เห็นกันอยู่เกือบจะทุกหย่อมหญ้า ไม่รู้มันเป็นยังไงนะ อย่างพ่อแม่สอนลูก <coughs> ลูก สร้างสมอบรมคุณงามความดี นะลูกนะ อย่าดื่มเหล้า เพียงเท่านี้เราก็ เข้าใจว่างั้นเถอะประเทศไทยของเรานี่ติดอันดับของโลกแต่ก่อนว่าถึงอันดับ5แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าติดอันดับไหน การกินเหล้ามันเป็นความดีหรือก็ไม่ใช่ มันผิดศีล ผิดศีล ข้อที่ห้า สุราเป็นเหตุ ให้เกิดอุบัติเหตุนานาประการดังที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบ นี่เพียงเท่านี้นะ <coughs> เราก็พอที่จะทำความเข้าใจได้แล้วว่า จิตใจเนี่ยมันใฝ่ต่ำ มันมักตกเนี่ยนะ ไปสู่ที่ต่ำ จิตใจของคนเราก็ไหลเอื่อย ไปตามกระแสของกิเลส นี่เพราะฉะนั้นเราภาวนาเนี่ย จึงเสมือนว่ามันฝืนบางครั้ง กว่าจะมาได้กว่าจะได้ภาวนา หาโอกาสยากเหลือเกิน ไม่ว่าพระเจ้าประสงค์ของเรา ไม่ว่าญาติไม่ว่าโยม เรื่องการอบรมจิตอบรมใจให้สูงขึ้น หาเวลายาก กิเลสนี่มันมารยาเยอะ มันพยายาม ใช้เพทุบาย หลอกล่อล่อลวง ให้ชาวโลกหลง เพราะฉะนั้นวันนี้จึงจะได้นำธรรมะ เกี่ยวกับเรื่อง การเจริญวิปัสสนาภาวนาคือแยกกายกับแยกจิต อย่างที่เราท่านทั้งหลายภาวนา กำหนดต้นจิต การกำหนดต้นจิต เพื่อให้เราทุกท่านทุกคนได้ทราบ ว่ากายกับจิตเนี่ยมันคนละเรื่อง ไม่ใช่อันเดียวกัน ร่างกายนี้ส่วนหนึ่งจิตใจอีกส่วนหนึ่ง ที่เราบอกว่าเรามีชีวิตอยู่ ก็เพราะว่ากายนะกับจิต มันยังอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นที่ให้กำหนดต้นจิต บทเรียนของการประพฤติปฏิบัติ เพื่อปราบปรามข้าศึกคือกิเลส <coughs> ครูบาอาจารย์ท่านจึงวางหลัก เป็นหลักวิชาการเอาไว้ อย่างที่เราจะขยับตัวเนี่ย เราจะขยับตัวเราจะลุกเราจะยืนเราจะเดินเราจะนั่งจะนอน <coughs> จะดื่มจะ ฉัน จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นั้น ถ้าจะพิจารณาถึงเรื่องของร่างกาย มันทำไม่เป็นหรอก มันทำไม่เป็น ลำพังกายอย่างเดียวนะ มันทำอะไรไม่เป็น ทำไมมันจึงทำไม่เป็น ก็เพราะว่า มันไม่รู้เรื่อง นี่ร่างกายไม่รู้เรื่อง แต่คนก็พยายามยัดเยียด ให้ร่างกายนะมันรู้เรื่อง แต่ความจริงมันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นจึงให้กำหนดต้นจิต